ผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยนำทีมชุดใหญ่ขอเข้าพบพ่อเมืองล้านนาตะวันออก Kick Off Meeting หลังพรดคลอด นำเรียนการเข้าพื้นที่เพื่อเตรียมการสร้างทางรถไฟอย่างเป็นทางการทั้งส่วนงานเวนคืนที่ดินและข้อมูลเชิงลึกของการสร้างทางรถไฟ ขยับชัดเจน ยี่สิบ มิถุนายนนี้บริษัทที่ปรึกษาเวนคืน รุดเข้าพบสำนักงานที่ดินจังหวัดล้านนาตะวันออกอัปเดตข้อมูลเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในแนวเวนคืนจ่อลงพื้นที่กลางเดือนกรกฎาคมนี้ บุญชูกมุทมาโนชบรรณาธิการข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็แฟนคลับพี่น้องกลุ่มรักรถไฟล้านนาตะวันออกที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้กับผมบุญชูกมุทมาโนชครับบรรณาธิการข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ครับก็จะมาเสนอข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทางรถไฟทางคู่นะครับสายประวัติศาสตร์ล้านนาตะวันออกเด่นชัยเชียงราย เชียงของครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับการสร้างโครงการนี้นะครับมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ครับ ขณะนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หกสิบ กว่าปีครับ ที่ปู่ย่าตายายของเรานะครับได้ทราบข่าวสารมาและได้ติดตามมาโดยตลอดครับ ปัจจุบันนี้เส้นทางก็มาไกลมากทีเดียวครับ อย่างที่ท่านได้ทราบนะครับว่าพรด ก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็น คีย์แมนสำคัญครับ ในการสร้างทางรถไฟสายนี้นะครับ ในฐานะที่ผมนะครับได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร ในส่วนของสื่อสารมวลชนนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ ที่เปิดช่องทางที่ทำให้ฝันนะครับของพี่น้องชาวล้านนาตะวันออกของเรานะครับได้เป็นความจริงณวันนี้นะครับและอีกไม่กี่ปีนั้นนะครับเราคงจะได้ใช้นะครับ รถไฟเหมือนอย่างพี่น้องในส่วนของภาคอื่นๆครับมั่นใจว่าเศรษฐกิจจะมีการเฟื่องฟูเศรษฐกิจจะสามารถที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนนะครับ ในพื้นที่ได้ลืมตาอ้าปากและก็ผลของการขับเคลื่อนทางด้านระบบโลจิสติกส์ทางรางก็จะเอื้อประโยชน์นะครับให้ทุกภาคส่วนธุรกิจในประเทศไทยนะครับขยับตัวและ จี ดี พี ได้สูงขึ้นนั่นเองครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีข่าวสารอย่างนี้ครับ ตอนนี้นะครับทางคณะผู้บริหารของการรถไฟแห่งประเทศไทยลงพื้นที่เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารการสร้างทางรถไฟทางคู่ เพื่อที่จะนำเรียน ดำเนินการปรึกษาเรื่องราวต่างๆนะครับและก็ทำลายการก่อสร้างการขอความร่วมมือภาคส่วนที่จะเชื่อมโยงนะครับซึ่งนะครับคณะผู้บริหารนะครับจะเดินทางมาในช่วงของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับก็มาทีเดียวนั้นก็เดินทางไปพบกับพ่อเมืองนะครับทั้งสี่จังหวัดนะครับก็มีจังหวัดแพร่ ลำปาง พะเยาเชียงรายนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้า นะครับสำหรับ ในส่วนของ ผู้บริหารของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ และในส่วนของบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการเวนคืนนะครับก็ จะเดินทางนะครับมาที่สำนักงาน ที่ดินนะครับ ทุกจังหวัดนะครับเพื่อที่จะ ขอข้อมูลอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของที่ดินเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่และเขตแนวเวนคืนนะครับของการสร้างทางรถไฟสายล้านนาตะวันออกของเรานี้นะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อลงมาแล้วก็จะได้ข้อมูลทำงานคู่ขนานไปนะครับระหว่างที่รอการฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ ผมก็ได้ทราบข่าวมาเหมือนกันนะครับว่า จะมีการนะครับลงพื้นที่นะครับของบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการเวนคืนเนี่ยนะครับ ก็ระหว่างนะครับ ในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับถ้าจะลงวันไหนยังไงนะครับผมก็จะได้ส่งข้อมูลข่าวสาร มาให้กับท่านผู้ชมและก็แฟนคลับคนรักรถไฟล้านนาตะวันออกนะครับและส่วนที่จะลงพื้นที่นะครับที่มาขอข้อมูลต่างๆของเอ่อ สำนักงานที่ดินแต่ละจังหวัดนะครับก็จะอยู่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เอ่อเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนนี้นะครับดังนั้นนะครับท่านก็จะได้ทราบนะครับว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินยังไงเพื่อเตรียมการนะครับที่จะ ออกจดหมายนะครับเชิญประชุมสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์สิ่งปลูกสร้างคนล่าสุดนั่นเองนะครับก็มีข้อมูลข่าวสารมานำเรียนท่านนะครับแล้วก็ฝากท่านนิดนึงครับท่านใดที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับหรือหรือว่ายังไม่กด subscribe นะครับก็ขอความอนุเคราะห์ด้วยครับให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็จะได้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับจะได้ไปทั่วถึงแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็จะได้รับรู้ข่าวสารเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เสนอข่าวสารมาประเด็นหลักๆนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะได้นำเรียนครับ กับผมบุญชู กมุทมาโนชญ์บรรณาธิการข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท รายงาน
Alright, alright, alright.